สวัสดีค่ะทุกคนกวางเองนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาพบกับการแต่งหน้าลุคนี้เลยนะคะ ซึ่งลุคนี้เป็นลุคที่แบบโอ้ยสวยปังมาก แต่งเสร็จออกมาแล้วแบบ สวยอะไรขนาดนี้นะคะ ก็คือกวางเนี่ยแต่งหน้าในลุคลอลิง <laughs> ในลุคนี้นะคะด้วยเครื่องสำอางแบรนด์ไทยทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งแบรนด์ที่กวางเลือกมาเนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่ราคาเนี่ยจับต้องได้ราคาไม่สูงมากนะคะ แล้วก็หาซื้อได้นะคะ ตามออนไลน์เนี่ยกวางสั่งมาจาก Eve and Boy นะคะ ช่วงนี้ก็คือเราไม่สามารถออกไปไหนได้ก็สั่งออนไลน์มาได้นะคะ แล้วก็ <laughs> ลิ้นพันสั่งออนไลน์มาได้นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องสำอางที่ราคาเนี่ยถูกมากกวางก็คือคัดสรรมาแล้วนะคะ ว่ามันถูกและดีจริงๆนะคะ แล้วก็แต่งออกมาได้สวยแบบนี้เลย สวยเบอร์นี้เลย ปังนะคะ ก็ไม่พูดเยอะเนาะไปชมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าแต่งยังไงไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไป งานผิวนะคะ กวางใช้ BB ของ Baby Bright นะคะ Watermelon and Tomato Matte BB Cream SPF 45 PA บวกบวกเป็น BB กับ Concealer นะคะ ตัวนี้กวางจะบอกเลยว่าปกปิดดีมาก เพราะว่ากวางเคยใช้แล้วนะคะ แล้วก็ชอบ รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้พวกครีมซองอะไรเงี้ยทำออกมาได้ดีมากเลยนะคะ อันนี้เป็น BB นะคะ เดี๋ยวกวางจะมาลงกับผิว มีกลิ่นแตงโมออกมานิดนึงด้วยอะ นี่นะกวางลงข้างหน้าให้ดูก่อนเห็นปะผิวคือแบบฉ่ำสวยมาก แล้วก็ปกปิดค่อนข้างดีเลยอะเป็นไง BB ครีมตัวเนี้ยตามห้างสรรพสินค้าอะไรเงี้ยก็มีในแผนกครีมซองอะเซเว่นหรือว่าร้านค้าชั้นนำอะมีหมดเลยอะที่กวางเคยไปเจออะแล้วคือแบบเขาปกปิดดีมากจริงๆนะชอบมากเลยอะทาคอด้วยนะเนี่ยเป็นคนชอบติดเอาหน้าเข้าไปใกล้กล้องทั้งที่คนตัดเขาก็ซูมเข้ามาได้ <laughs> ติดกลัวไม่เห็น คนตัดบอกจะเข้ามาทำไมจริงจังเนี่ยเฮ้ยไม่ต้องรักกันมากก็ได้ออกไปหน่อย โอเค ตอนนี้ลงรองพื้นอะทั่วหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงคอนซีลเลอร์ต่อนะคะ นี่นะคอนซีลเลอร์ ก็ว่าถ้าแบบคอนซีลเลอร์เขาทำมาแบบว่าปิดแบบนี้เหมือนกันอะน่าจะดีเนาะ แบบเผื่อพกพา มันจะได้ไม่ต้องเปิดออกมา มันจะได้ไม่ต้องเลอะออกมา เปิดวะ เปิดนี่ภาษาอะไรวะ เปิดนี่ภาษาอะไร ภาษาเหนือหรือเปล่า เปิดออกมา
เปรอะ แปลว่า เปื้อน สกปรก เลอะ เลอะเทอะ เปรอะเปื้อน เขรอะ ตัวอย่างประโยค ฉันไม่อยากจะย่ำรองเท้าที่เปรอะเข้ามาในห้องที่เพิ่งทำความสะอาด
มันจะได้ไม่ต้องแบบปิ้นออกมาเลอะออกมา นั่นแหละ ไม่รู้พูดไม่ถูก นี่นะคอนซีลเลอร์เขาก็คือปกปิดดี ดีมาก ชอบอะเป็นรองพื้นอีกตัวนึงที่ชอบ แล้วก็รู้สึกว่าจะใช้ได้กับทุกสีผิวด้วยนะ แต่แบบว่าจะติดโทนเหลืองนิดนึง เห็นปะ กวางก็ใช้ได้นะคะ น่าจะใช้ได้กับทุกสีผิวเลยอะด้วยความที่คอนซีลเลอร์เขาอะค่อนข้างจะแบบหนานิดนึง แล้วก็กดย้ำๆๆๆให้เข้ากับผิวเราอะให้แบบว่ามันเกาะติดผิวอะมันจะได้ไม่ต้องเป็นคราบนะคะ <laughs> โอเค เนี่ยเป็นไง โอ้โห รอยสิวเมื่อกี้ตรงนี้คือแบบหายไปเลยอะ ดี อ๋อ ช่วงเนี้ยกวางเป็นคนที่แต่งหน้าแล้วไม่ค่อยลงแป้งนะคะ ชอบผิวฉ่ำๆแบบเนี้ย ดูแบบว่าสุขภาพดี ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยติดลงแป้งสักเท่าไหร่ ก็ค่อยกดนะคะ กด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 ลงไป BB กับคอนซีลเลอร์เขาอะเนื้อค่อนข้างหนา เราก็กลัวว่ามันจะเป็นคราบ แล้วก็ค่อยๆกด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  ระหว่างวันจะได้ไม่ต้องเป็นคราบนะคะ โอเค
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
เรียบร้อยไปหนึ่งอย่างนะคะ ต่อไปเราจะมา contour หน้านะคะ เราจะใช้เป็นนี่นะคะ Oh My Blush นะคะ ของ 2P Original นะคะ อันนี้กวางเพิ่งรู้เหมือนกันว่าแบรนด์เนี้ยเป็นเครื่องสำอางแบรนด์ไทย แล้วคือราคาเขาอะน่ารักมาก ราคาดีมากจริงๆ ทั้งลิปเขาทั้งบัตรเขาคือแบบออกมาดี แล้วคือสีแบบชัดอะสีเยอะ อันนี้กวางใช้เป็น contour เดี๋ยวขอก่อน ค่อนข้างฝุ่นนิดนึง มา เนี่ยสีดีเลยนะ เบอร์ 15 ค่ะ สีสวยเลยอะไม่น้ำตาลจนเกินไปอะไรเงี้ย แบบไม่ดูไหม้อะวันนี้เราแบบว่าโชว์คอด้วยใช่ไหม แล้วก็ นิดหนึ่ง ให้แบบว่าดูมีมิติอะไรอย่างนี้ สรุปคอดำเลยจ้ะ <laughs> ค่อยๆแตะค่อยๆกดปัดตรงฐานจมูกนะคะ ให้มันแบบว่าฟุ้งๆเกลี่ยๆออกมา มันจะได้แบบว่าไม่ดูหนาจนเกินไปอะไรเงี้ย ขอปากนิดนึง โอเค เสร็จแล้วนะคะ contour คือสีดีมาก ดีมากนะคะ สีดีมาก ต่อไปเรามาเขียนคิ้วกันดีกว่า กวางจะบอกกวางไม่ได้กันคิ้วมานานแล้วนะเนี่ย แต่คือคิ้วกวางมันเป็นทรงอยู่แล้วอะเห็นปะ เป็นคนคิ้วน้อยได้ละมั้ง ก็เลยแบบเป็นทรง ไม่ได้กันคิ้วมานานมาก ก็แบบเขียนแล้วมันอาจจะดูฟุ้งๆไปหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ กวางใช้ของหยิบผิด <laughs> กวางใช้ของอันนี้นะคะ สัสีนะคะ Auto Pencil เบอร์10 Light Brown นะคะ เป็นสีน้ำตาลแบบว่าสว่างนะคะ หัวปากกาแบบหัวเล็ก ก็หมุนปรับได้นะคะ ก็ค่อยๆเขียนไป ที่เขียนคิ้วเนี่ยกวางคือกังวลมาก เพราะว่าพอความที่มันสั่งออนไลน์อ่ะ ของมันจะแบบมีไม่เยอะเท่าแบบเราไปซื้อหน้าร้านอะไรเงี้ย ปกติกวางใช้สีน้ำตาลเข้มไง แล้วอันเนี้ยหมด แล้วมีแต่สีเนี่ย light brown เป็นสีน้ำตาลโทนสว่างใช่ปะ แต่พอแบบเอามาลองเนี่ยตอนเนี้ยเห็นปะ สีคือได้อยู่นะ ใช่ ตอนแรกกวางคิดว่ามันจะแบบว่าออกน้ำตาลทองเลยอย่างเงี้ย ซึ่งแบบมันก็จะไม่เข้ากับสีผมกวางด้วยไง แต่พอเขียนออกมาได้อยู่นะ สวยเลยอะ ตอนแรกคิดว่าจะอ่อนกว่านี้นะคะ แอบหนักใจนิดนึง เฮ้ย ดินสอเขาเขียนง่ายมากทุกคน ลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเลยอะ ลื่นอะ <laughs> ลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ด <laughs> ตลกคำศัพท์ตัวเองจัง วันนี้พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้อะ เสร็จแล้วนะคะ คือจะบอกว่าดินสอเขาเนี่ยเขียนง่ายมาก ความที่เขาอะเป็นหัวดินสอหัวเล็กใช่ปะ กลัวว่าแบบจะหักอะไรเงี้ย เขียนได้แบบลื่นๆเลยอะ ดีมากดูดิ โอเค ต่อไปเป็นตากับแก้มนะคะ กวางใช้เป็น Eye and Cheek ของ Q Paste นะคะ เป็นเบอร์ 04 นะคะ อันนี้จะเป็นโทนสีชมพูนะคะ คือวันนี้อยากแบบว่าเป็นสาวหวานก็เลยเลือกโทนสีชมพูมา ข้างในก็จะมี2ชั้นแบบนี้ กวางจะลงเป็นสีนี้ก่อนนะคะ สีแรก เห็นปะ สีแรกนะคะ ทาให้ทั่วเปลือกตานะคะ กวางชอบแพ็กเกจเขานะ น่ารักอะตะมุตะมีมากเลยแบบเล็กๆใช่ปะน่ารักพกพาได้กวางแบบไม่ชอบ palette ใหญ่ๆอย่างเงี้ย พกพาไปไหนยากนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราลงสีแรกครบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงสีชมพูต่อ ลงแบบทั่วตาเลยนะ โอ้ยสีน่ารัก สีแบบเจ้าหญิงมาก เป็นแบบชมพูนมๆอะ น่ารัก กวางจะลงใต้ตาด้วยนะ เสร็จแล้วนะคะ กวางจะใช้สีนี้เป็น shimmer นะคะ วิงวิงนิดนึงลงตรงเนี้ยบริเวณเปลือกตาตรงนี้ แล้วก็ลงตาด้วย ในกล้องเหมือนเห็นสีไม่ชัดเลยอะแต่จริงๆคือแต่งจัดมากเลยนะ โอเคนะคะ ตอนนี้ตาเราทาไปแล้ว3สีใช่ปะเดี๋ยวกวางจะใช้ให้ครบเลยนะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราจะมากรีดตานะคะ โดยใช้ Inner Eyeliner นะคะ ของน้องฉัตรเป็นสี Deep Brown นะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ อันนี้คือกวางก็เคยใช้แล้วแหละ แล้วคือแบบชอบอะหัวเขาจะแบบใหญ่นิดนึงอะคือสีเขาชัดมากอะใช่กวางชอบ ยกตาขึ้น แล้วก็กรีดข้างใน โอ๊ยแป๊บนึงพัดลม ขออนุญาตขยับเข้ามาใกล้ๆ โอ้ยพัดลมอ่ะ ปิดพัดลมแป๊บ ไม่ไหวแล้ว ยกหนังตาขึ้นนะคะ โอเค ตอนนี้เรากรีดข้างในเสร็จแล้ว เราก็วาดเส้นออกมา เติมออกมาจากที่เรากรีดเมื่อกี้นะ ดึงตรงนี้ขึ้นด้วยนะคะ จะได้วาดง่ายขึ้น นี่นะกวางกรีดเป็น inliner เสร็จแล้วนะคะ ที่เลือกใช้เป็นสีน้ำตาลเพราะแบบว่าอยากให้ตาดูหวานนะคะ แล้วก็จะใช้สีอันนี้นะคะ สีสุดท้ายที่เราเหลือไว้ ทาทับเส้น liner นะคะ เอาแปรงจุ้มๆไป นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ทาข้างล่างด้วย เปลือกตาข้างล่าง ดึงลงมาแล้วก็ทาข้างใน เนี่ยค่ะประมาณนี้คือตาเราก็จะดูแบบกลมขึ้นแล้วก็ดูหวานขึ้นดูเบาๆละมุนพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย <laughs> พูดไปเรื่อยเลยวันเนี้ย เกลี่ยให้แบบว่าสีมันเข้ากันนะคะต่อไปกวางใช้เป็นอันนี้นะคะมาสคาร่าของน้องฉัตรนะคะเป็น Two Function in One นะคะจะมี2หัวก็คือจะเป็นหัวแปรงใหญ่แล้วก็จะเป็นหัวแปรงเล็กนะคะ ใน1อันนะคะเป็นมาสคาร่าสีดำนะคะ ก็จะมาใช้ปัดเลย มาใช้เป็นหัวใหญ่นะคะลงก่อนปัดก่อน โอ้ทุกคนขนตายาวฟุ้งมากสวยมากกวางเพิ่งเคยใช้นะคะของมาสคาร่าของน้องฉัตรคือ เบาด้วยอะแล้วคือขนตายาวมากแล้วกวางก็จะใช้เป็นหัวเล็กนะคะปัดขนตาล่างวิมาสคาร่าเขาดีมาก เสร็จแล้วกวางขอเอามาปัดคิ้วด้วยนะคะคือแบบสีติดขนตาดีมากแล้วคือมันแบบติดเรียงเส้นไม่เป็นก้อนอะ ชอบอะ กวางขอเอาหัวเล็กนะปัดซ้ำอีกที นี่นะคะเสร็จแล้วหนึ่งข้างเดี๋ยวกวางจะขอไปแต่งข้างนี้อีกข้างนึงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะตาทั้งสองข้างโอ้โหจะบอกว่าประทับใจในขนตามากยาวเวอร์มากจึ้งมากเหมือนติดขนตาปลอมเอาจริงดูดิ แล้วคือไม่หนักด้วยนะ ขนตายาวมาก ยาวสวยมากเอาจริงดีอะมาแป๊บนึงนะซับผิวหน่อย เป็นการแต่งหน้าที่นานมากต่อไปนะคะเป็นแก้มนะคะกวางใช้นี่นะตัวเดิมก็มี2อย่างคือตากับแก้มนะคะเป็นสีชมพูนมๆเหมือนกันนะคะวันนี้ก็จะเป็นสาวหวานปัดไปที่หน้าแก้มนะค่อยๆปัดนะคะโอ้ยสีชัดเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยชมพูน่ารักวนไปที่จมูกด้วยนะคะสีแก้มก็คือน่ารักชมพูนมๆนะคะหวานมากหวานไปไหนเนี่ยวันนี้หวานเกินหน้าเกินตาหวานไม่รู้สึกหยุดจักหย่อนโอ้ยไม่เคยแต่งแบบว่าสีหวานขนาดนี้เลยอะมองหน้าตัวเองแล้วก็แปลกๆเหมือนกันนะ ปกติกวางจะชอบแต่งแบบว่าโทนส้มๆนะคะใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคนใกล้เสร็จแล้วต่อไปนะคะจะเป็นปากนะคะกวางใช้เป็นสสี Sugar Lush Lip Tint นะคะเป็นสี Cantaloupe นะคะ Cantaloupe คอลเลกชันเนี้ยเขาจะเรียกสีเป็นตามผลไม้นะคะแล้วสีเนี้ยคือสวยมากคือกวางลองป้ายมาแล้วเป็นหัวแปรงแบบนี้นะคะแล้วก็เป็น tint นะคะแต่ว่าเป็น tint ที่สีแบบสดมากนี่นะ อะไรไงเห็นนะ ติดฟ้าสีติดเหล็กมา เสร็จแล้วก็เอานิ้วเกี่ยออกมา นี่นะคะกวางทาข้างในแล้วก็ใช้นิ้วเกี่ยออกมาคือเขาจะเป็นติ้นแบบสีน่ารักอะกวางชอบอะเขาจะยังมีความแบบเงาเงาฉ่ำๆอยู่อะ น่ารัก กวางใช้นิ้วจิ้มเลยนะแล้วก็มาแตะๆให้มันดูแบบเงาๆเสร็จแล้วนะคะปากของเรา สวยมากทุกคนชอบสีอะคือเขาจะมีความเป็นติ้นที่แบบเหมือนแมทนิดๆเห็นปะแต่ก็ยังมีความแบบเงาๆอยู่คือด้วยความที่เขาเป็นติ้นอะสีเขาชัดก็จริงแต่ว่าถ้าเรากินน้ำอะติดหลอดติดแก้วเหมือนกันนะคะตัวลิปติ้นอันนี้แล้วก็ติดทนประมาณกลางๆประมาณครึ่งวันนะคะก็ต้องเติมนี่นะคะคือ finish look ของเรา แต่เดี๋ยวขอไปทำผมก่อนนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนกับลุคนี้นะคะที่แต่งโดยเครื่องสำอางแบรนด์ไทยทั้งหมดเลยนะคะจะบอกว่าแต่งได้ออกมาสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็กวางนะคะก็จะขอจบคลิปแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางแบรนด์ไทยแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนยังไงก็อย่าลืมติดตามกวางให้ครบทุกช่องทางด้วยนะคะทั้งเฟซทั้ง IG Facebook Fanpage แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้กวางด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กวางได้นะคะแล้วก็ฝากร้านกวางด้วยนะคะคอลลาเจนนะคะใครอยากผิวดีผิวสวยแบบมีออร่านะคะก็ไปสั่งซื้อกันได้นะคะที่ร้านของกวางเองนะคะกวางขายเองนะคะแล้วก็ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้านะ สวยมากอะเอาจริงสวยปังมาก แต่งออกงานได้เลยอะลุคเนี้ย